กรีดยางดังไหม ลองดูก่อนอ่ะเปิดก่อน <coughs> ลองดูก่อนว่าดังไม่ดังแป๊บหนึ่งนะนั่งขัดสมาธิเลยนั่งขัดสมาธิ ขัดสมาธิบอกเขานั่งขัดสมาธิ
บอกให้นั่งอย่างเงี้ยบอกให้นั่ง
ไม่วันนี้ คุยเช้าคุย
กรีดยางได้วันเท่าไหร่
ก็พันกว่าก็
วันละพันกว่า
ก็ไม่ได้ทุกวันครับเพราะว่าฝนตก
อุ้ย หูเดือนละหลายหมื่นนี่ใช่ไหมเดือนหนึ่งได้เงินเดือนเท่าไหร่
ก็ได้อยู่แบบหมื่นกว่า
ยี่สิบเจ็ดหมื่นกว่า
หมื่นกว่าสองหมื่นได้
โอโอเค ถือว่าโอเคอยู่
เขาบ้างเงินเดือนเยอะกว่าคนไทย
เราเป็นเจ้าของไหมหรือว่าไม่ใช่หรือเจ้าของ
ไม่มารับจ้าง
อ๋อรับจ้างเขาได้วันละพันกว่าบาท
ทำอยู่แถวไหน
คนอยู่ลำหนึ่ง
โอเคมาขยันไม่เรียกคนขยันไม่อับจนเว้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางทีคนเราเนี่ย
พนมมือแล้วหลับตา
คนเราอะไรวะเขาเรียกอะไรแบบ ชีวิตอยากจะรวยแต่ไม่อยากทำเหี้ยอะไรก็ไม่ได้
แล้ว ရှိလို့တော့မင်းလို့
หลับตาทำจิตให้เป็นสมาธิห้ามลืมตาเด็ดขาด
มีมีที่ลมคุยกัน
เฮ้อ ออกมาเวสะภุสะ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 เวสะออกมาอืมอืม อืมมึงมาจากไหนผีพม่า ฮะไป จะออกไม่ออก ตัดหรอวะใช่ตัดหรอวะ ตัดตัดใช่ไหมตัด ตัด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 อีสัตว์ตัด ตัด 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 ตัดเวสะภุสะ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 ตัด จักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังตัด ตัดจัก ตัด ตัด ตัดไปตัด มายังไงให้ผีไอสัตว์มึงพูดดิ พูดภาษาพม่าหน่อยที่มายังไงไอ้ผี เอาไม่พูดอีกมึงกูตัด บอกมึงจะไปไม่ไป
သွားမလားမသွားဘူးလားမေးတယ်
ดังๆ
တကြက်ကြာသွားမလားမသွားဘူးလား
มึงมาจากไหน
ဘယ်ကလာ
มึงมึง
ဟမ်ဘယ်က လာ
มึงมึงจะออกไม่ออก
ထွက်ဘူးလားမထွက်ဘူးလားဘယ်ကလာလဲ
หืม
ဖြေဆရာမေးနေ
มึงจะออกไม่ออกบอกดิ
ဟမ်ထွက်ဘူးလားမထွက်ဘူးလားဟမ်နိုင်ထွက်နိုင်ထွက်မနေနဲ့
นี่อะไรขึ้นมา
ထွက်ဆရာပြောတာ
บอกมึงจะออกไม่ออกถามดิ
ထွက်ဘူးလားမထွက်ဘူးလားဟမ်
วิ่งลงขาเหรอ เขา
เจ็บเขาบอก
เจ็บดิไป
พูดถึงแล้วทำไมแปลสั้นเลย
နာ ရောနာ ထွက်ထွက်ဆရာပြောတာထွက်
ตัดเดี๋ยวมึงเจอกระถาตัดกูมึง ตัด ตัด แต๊ด เดี๋ยวมึงเจอแต๊ดโอ้ยเหี้ยเปิดมาด้วยความเร้าใจ มันมาก ออกไหมถามดิ
ထွက်ဘူးလားထွက်ဘူးလားနာထွက်ဘူးလား
ยอมออกหรือเปล่า
ထွက်ဘူးလား
ถามดิมึงจะออกหรือเปล่า
ไม่ต่อ เจ็บอย่างเดียว
เจ๊อย่าเดียวไอ้สะ
ไม่ต่อ
เดี๋ยวมึงเจอกู
ထွက် ဘောထွက်ဘူးလား แต่เจ็บก็ออกนี้มันเจ็บอย่างเดียวก็บอกอาจารย์
เจ๊อย่าเดียวไอ้สะเจ๊ก็ออกไอ้เหี้ย
นายทั่วหลี มันก็นายนายทั่วบอกมาเชียร์พี่โอนะฮะ เจ็บก็ออกไป เออนายทั่ว
เฮ้ย
ทั่วนายทั่วมันนี่นะ เจ็บก็ออกไป นายทั่วบอก
ภาษาพม่ากูเป็นคำเดียวคือแต๊ด คำอื่นกูไม่เคยเป็นเลย
มันตั้งหน้าดูเรามันนายทั่วบอก
ไปซะ
ทั่ว
โอ้โหไอ้เหี้ยกู
ทั่วมันนี่นะทั่ว ทั่ว
แปลให้กูฟังมั้งดิ
รู้แต่เจ็บอย่างเดียวอาจารย์
โอ้ย เดี๋ยวก่อนรอท้องแล้วมึง
นายทั่วบอกนายทั่วบอก นายทั่วหลี
ไปซะ ไอ้อืม อ่า
นายทั่วบอกมาแค่นี้
ไปซะอีห่ามาอยู่กับเขาทำไม กูเห็นสั่นเมื่อแรกก็นี่ เฮ้ย สักขะทาวุธัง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 
นายทั่ว
สักขะทาวุธังไว้สักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังไว้สักขะทาวุธัง
นายทั่วเลย
สักขะทาวุธัง
มัน แค่นี้เลย
สักขะทาวุธังไป
นายทั่วบอก นาบลูเรื่องมาทั่วอะไรจะมันนี่เนี่ย ไม่กูเดี๋ยวทั่ว เจ็บ
เออเจ็บก็ไปเลย
บอก
จะอยู่ทำไม
นายทั่วไปแล้วมันนี่
บอกต้องการอะไรมึงถามนี่มึงต้องการอะไรมึงมาจากไหน
บาลูยินรู้แหละบาลูยินรู้แหละ บาลูยินไม่ดี စိတ်မပြောင်းနာလူလောက်ဝဲတာထွက်ပေါ့
ยังไง เอาว่าไง
လူတဲ့ကျေပြန်နေလို့မယ်
โอ้โถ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 
คุยกันตั้งยาว
กู เจเจใช่ไหมเจก็อ๋อไอ้สะถ้ามึงไปเลยมึงรู้ป่ะกูระปวดหัวที่สุดเลยคือผีต่างประเทศเนี่ยพวกกูคุยไม่รู้เรื่อง มึงรู้ไหม ไปซะรู้ป่ะอีห่า คือกูก็บอกนะจริงๆกับผีมันฟังบาลีไม่ออกหรอกที่มันสวดสวดกันเนี่ยสวดให้เราฟังกันนี่ คนก็ไม่ฟังกูไอ้เหี้ยสวดเหี้ยอะไรกูจะมาสวดห่าเลยกูก็ไล่แหละ ผีมันกลัวคน อ้าวไอ้สัตว์ อ้าวเหี้ย เอ้าไปนู่นเหรอโอ้โอ้ยเดี๋ยวก่อนมึง ไปซะ
ตัวทั่วทั่วทั่วดิ
ตัวตัวเหรอ
ทั่วไปครับ
ตัวว่าอะไรนะ
ทั่วทั่วไปไป
ทั่วทั่ว
อ้าวไอ้สัตว์แล้วแต๊ดอ่ะ
ชื่อครับชื่อ
ชื่อแต๊ด
ไม่ใช่ชื่อ แม่มาอา
เดี๋ยวก่อนคำว่าแต๊ดนี่แปลว่าอะไร อ๋อไอ้เหี้ยคนละไม่ใช่พม่าดิแต๊ดไอ้เหี้ย โอ้ยตัวตัวตัวเหรอตัวอ้ายป่ะ
ครับตัวตัวไป
ตัวคอนโทรอ้ายเหี้ยอะไรกูจำไม่ได้เลยภาษายัง เออไปเถอะไอ้สัตว์
เริ่มเลย นาตัวโบ
ว่าอะไรวะ
พอไม่ไหวเขาเจ็บครับ
ไม่ไหวใช่ไหมเออออกเลย
เออทั่วทั่ว ก็ออกไป ครับนายทั่วหรอก
โอ้โหดื้อจริงเว้ยไอ้เหี้ยพม่ามึง
ครับ
มันมีอะไรคอนโทรอ้ายตัวเหรอ
นานมากเลยอาจารย์ผม
ฮะ
นานนานมากเลยผมรักษาอยู่
นักรักษานานเลยใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนี้แป๊บเดียวมาให้ดู
ครับ รีบมาจากใต้ครับ
ออกมาจากใต้เลยไหม
ครับ
ใต้นี่ว่าไหนระนองเหรอที่ไหน
พังงาครับ
พังงาโอ้โหสัตว์มาไกลเลย
นาชอบบอกว่ามันแถบโยนครับ นาชอบตัวหวานลงเนี่ย
อุ้ยเฮียกูเจ็บมือเว้ยเมื่อย
ไม่บ้ามลงนี่มีนาโย
ออกเลยอยู่มานานแล้วใช่ไหมกี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีไอสัตว์แดกกันจนตัวเดียวกันแล้ว มึงจะกินสับปะรดภูแลหรือไงไอสัตว์ แต่แปลว่าอะไรวะนาแล
เจ็บครับ
เจ็บ
แม่ถอไม่ไหวแล้วลูก
เจ็บก็ไปเถอะบอกเขา
หน้าตัวเราหรือ
อืม เจ็บหลุดไปเลย
หน้าแค่นี้เนี่ยตัวเรา
เออมึงจะมาเอาว่าอะไรกูสัญญาถ้ามึงไปแล้วเดี๋ยวให้ลูกมันทำบุญให้ ลูก
ก็เราเราพูดเราอยู่ไหม ကောင်း
อ่ามึงพูดตามกูแล้วกัน นะ
ครับ
มึงพูดตามกูนะ
ครับ
สัญญาว่าถ้าไปแล้วเดี๋ยวจะทำบุญให้
ကတိပေးตัวตัวมาดูมาကုသိုလ်လုပ်ပြီးမယ်
ยังไงวะ
อ๋อรู้แต่เจ๊ยันโยกอาจารย์
เจ็บอย่างเดียว
ไม่ รู้รู้พอไม่ไหวแล้วไม่ ทนไม่ไหวก็บอกให้ออกไป นี่นายช่วยเราดิมาပြောอ่ะเสียပြောอ่ะ
เนี่ยเวลาภาพออกไปกูก็ดูโหดร้ายจริงๆแล้วกูก็แตะไว้เฉยๆเนี่ย
မေးပါမလောက်တော့ဆရာထွက်တော့နိုင်ခံနေရတော့နိုင်ထွက်တော့
เมื่อย
ไอ้สัตว์กูเมื่อย กูขอร้องแหละไอ้สัตว์กูเมื่อยแล้ว
ဆရာပင်မနေပြီဆရာတောင်းဝမ်းနဲ့ထွက်တော့
ไปเถอะทางใครทางมัน
သွားတော့ သူ့လမ်း သွားပေါ့
รู้ไหม มึงจะเอาอะไรหรือเปล่า
ဘာယူဝဲလဲဘာယူဝဲလဲ
เออ จะเอาอะไร
အကြံမေးရဘာယူဝဲဆရာ မေးရ
เดี๋ยวให้
ဘာဘာယူဝဲလဲ
မေဒီမှာသူထောက်နေတာသိနေတယ်နာတယ်မေ
အဲ့ဒါဘလူလောက်ဝဲလဲထွက်တော့ဘောနိုင်ဆရာပြောနေ
ไป
เจ็บ
มันพูดตั้งยาวเจ็บคำเดียวอะ
กูงงมึงพูดแบบเจ็บเจ็บ
พูดตั้งยาวเจ็บคำเดียว
พระเจ้า โหเฮียเต้นเลยอะ ดึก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 เลยสิบปี เออเฮีย เออ
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บแล้วอ๋อไปไปไปพอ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 ไอ้เฮียเฮ้ยรอซะมือกูเคล็ดเลยเฮีย กูไม่ใช่กูปวดหัวพม่าแล้วเกินอ่านะยังไงอาบน้ำมนต์นะหรือว่าไงต้องมาดูอาการนะมึงมาออกมาไม่ไกลแล้วใช่ไหมมาจากราชบุรี
ครับตอนนี้รักษาอยู่มาอยู่ที่บ้านผมครับอยู่ราชบุรีถ้าหายแล้วก็กลับ
อ๋อโอเคเออมาราชบุรีนะ ถ้าหายค่อยกลับนะเอาจนกว่าจะหายนะสิบปี
กลับได้
เสาร์หน้ามาอีกทีนะ
รู้ป่ะ เสาร์หน้าก็ต้องมานะเจเนาะ
ครับ
จ้ะจ้ะไปไปอ่านะโม โอ้ตีด้วยตีด้วยโอ้โอ้โหพม่าเป็นด้วยโอ้โหโอเคโอเคนะอ๋อโอ้ยตายละ
ก็เลยศึกษามาดี
ศึกษามาดี พร้อมเป็นข่าว อืมขุนกวี ศรีสยาม อืมคือถ้าเกิดคนเขาไม่ศรัทธาเขาไม่ทำแบบนี้หรอกก็บอกให้จริงไหม นึกเขาเขาความศรัทธา <coughs> ล้วนๆเขาบอกงมงาย งมงายหรืออะไรนะงมงายหรือศรัทธา มันก็เหมือนกัน